วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยชุดใหญ่แถลงข่าวถึงความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบไต้หวันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสง โดยมาโน่โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยว่าต้องขอขอบคุณไต้หวันที่อุ่นเครื่องกับเรา คิดว่าเป็นเกมที่ดีแม้จะอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลเรานำผู้เล่น สี่ คนจากซีเกมมาผสมกับนักเตะตัวเก๋าอย่างกัปตันทีมของเราเจชนาธิปเราต้องการผลการแข่งขันที่ดี การอุ่นเครื่องที่ ยู เอ อี เราทำได้ไม่ดี ดังนั้นเราจึงต้องเน้นเป็นพิเศษเรื่องของผลการแข่งขัน ทางด้านชนาธิปสงกระสินกัปตันทัพช้างศึกกล่าวว่า เกมกับไต้หวันเรามาเยือน เป็นเกมที่ยากสำหรับไทย หลายคนคงคิดว่าเราจะเอาชนะง่ายๆ แต่ฟุตบอลไม่มีใครรู้ล่วงหน้า เราอยากชนะอยู่แล้ว สุดท้ายอยู่ที่ผลการแข่งขัน หากเราเล่นดีแล้วแพ้มันเป็นเกมแย่ หากเล่นไม่ดีแล้วชนะทุกอย่างก็ดีหมด พรุ่งนี้เราต้องดีทั้งสองอย่างทั้งฟอร์มดีและผลการแข่งขันที่ดี